สวัสดีค่ะ เอฟ จาก ซี เอส เอส Channel ค่ะ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนาน อี พี นี้เอฟพามาเที่ยวค่ะ อยู่แถวลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี จะพาไปดูโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งไปติดตามชมกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ มาอยู่ที่หน้าบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะคะ แอบได้ยินมาว่าเขาใช้ชื่อว่าโปรเจกต์ลังโจรค่ะ ลังโจรอะไรใหญ่ขนาดนี้คะ ใหญ่อย่างเดียวไม่พอนะคะ ยังเยอะด้วยนะคะ กับผู้ติดตามบน YouTube เจ็ดแสน กว่าคน แถมแฟนเพจ Facebook เนี่ยอีกเกือบ ห้าแสน คนเลยค่ะ กับแฟนเพจ Extreme ไอ ที เจ้าของบ้านชื่อคุณนพค่ะ สำหรับโปรเจกต์รังโจรนี้ที่คุณนพ Extreme ไอ ที ใช้เป็นทั้งบ้านและออฟฟิศสำหรับถ่ายงาน วางใหม่หมด สร้างใหม่หมดทั้งหลังขนาดนี้ระบบ ไอ ที Network ต้องดีแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าของบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอฟอยู่กับคุณนพค่ะ Extreme ไอ ที
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยนะคะ
ครับ
ของ ซี เอส เอส Channel เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพราะว่าช่องคุณนพมีผู้ติดตาม
ครับผม ผู้ติดตามเจ็ดแสนหกครับ
ค่ะ
ครับ
ก็รบกวนด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้คุณนพเขาจะพาเรามาบุกรังโจร
อ่าได้เลยก
ไปดูกัน รบกวนด้วยค่ะ
็ วันนี้เรียกว่าอะไรนะจะพามาดูระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้านผม
ใช่
ใช่ไหมครับอ่างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าแดดร้อนแล้วไป
ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ ก็ตอนนี้เดินเข้าบ้านมาแล้วนะคะ
ครับ
บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ไม่ถามว่าราคาเท่าไหร่ ถามว่าบานไปเท่าไหร่
ครับ บานไปเอาจริงๆแทบจะเป็นเรื่องปกติการสร้างบ้านใครอยากสร้างบ้านก็คือเผื่อไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากงบที่ตั้ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับจะบานกันอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็ฟังไว้นะคะสำหรับคนที่อยาก
ครับ
สร้างบ้าน ทีนี้ค่ะ ข้ามมาในส่วนของ ไอ ที กันดีกว่า ถือว่าเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้ว
อืม ครับ
ของการที่จะเตรียมระบบ อันนี้ก็เห็นแอบเปิดออฟฟิศไปแล้วด้วย
จริงๆผมอยากจะบอกนิดนึงดีกว่าว่าถ้าใครอยากจะเตรียมระบบเนี่ยแล้วเป็นบ้านสร้างเองเตรียมตั้งแต่ก่อนสร้างเพราะอย่างของผมเนี่ยผมไว้ใจพวกการเดินสายแลนกับสาย fiber optic มากกว่าผมก็จะวางแผนตั้งแต่สร้างบ้านเลยซึ่งอันเนี้ยเดินไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่เข้าตู้
ค่ะ อืม ค่ะ
rack แล้วก็เซตระบบต่างๆใช่ครับ
เป็นระบบเรียบร้อยค่ะก็มีอันนี้มีทั้งไฟเบอร์
ใช่ครับมี fiber optic กับตัวสายแลนต่างๆใช่ครับ
สายแลน อีพี พี จากตัวท็อปนะคะ คุณนพบ้านนี้ใช้ แคท ซิก เอ ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ปกติ แคท ซิก เอ จะอยู่ตาม Data Center นะคะ ที่เป็นเอ่องานใหญ่ๆ งาน global ด้วยซ้ำแต่ว่าบ้านหลังนี้แน่นอนว่า
ครับ
เจ้าพ่อยูทูบเบอร์มาเองก็ไม่ได้เลย
คือใจจริงอ่ะต้องบอกอย่างนี้ผมอยากจะเดินเป็นสายไฟเบอร์ทั้งหมดเลยเพราะว่าในอนาคตมันรองรับได้เยอะมากกว่าแต่ว่าตัวแปลงสัญญาณไฟเบอร์เข้าพวกอุปกรณ์อ่ะราคายังค่อนข้างสูงผมก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นตัว
ค่ะ
Cat ซิก เอ เนื่องจากมันรองรับความเร็วในอนาคตได้ค่อนข้างเยอะแล้วผมมองว่า สิบ กิกอะมันยังเพิ่งเป็น phase เริ่มมาบ้านเราสร้างเราอยู่กัน
เริ่มต้น
สิบยี่สิบ ปีเนาะ ซิก เอ ผมมองว่าน่าจะอยู่ได้อีกสิบกว่าปี
บ้าน เอฟ ยังใช้ Cat ไฟ อี อยู่ค่ะ ก็
<laughs> จริงๆบ้านทั่วไปปกติ
ข้ามไป
Cat ถ้าจะสร้างใหม่ Cat ซิก ก็เหลือแล้วใช่ครับ
อืม Cat ซิกก็เหลือแล้ว ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้รับรองไปที่ Cat ซิก เอ เลย
ใช่ครับ
ก็ครอบคลุมสุดๆ
ใช่
ค่ะ ก็ในส่วนถัดไปอะค่ะ อยากถามว่าใช้แบรนด์อะไรคะ
ก็อันนี้ที่ผมเลือกพวกหัวกับพวกสายไฟเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวแบรนด์ CommScope ครับหลายคนอาจจะแบบอ่ะถ้าสมมติอยู่ทำท้องตลาดทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้ยินบ้างหรืออาจจะแบบเฮ้ยเคยได้ยินผ่านๆแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์
อืม
CommScope เนี่ยเขาเป็นแบรนด์จากอเมริกามาถ้าใครได้ไปลองหาข้อมูลลึกๆเนี่ยพวกภาครัฐองค์กรต่างๆหรือว่าพวก
อืม
Data Center ครับเขาจะใช้ของแบรนด์ CommScope ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกหัวพวกสาย panel พวกสายไฟเบอร์ออปติกที่เอาไว้ลิงก์โยงต่างๆก็จะใช้ของตัว CommScope
CommScope ทั้งหมด
ใช่ครับบ้านผมก็ใช้ของตัว
ค่ะ
CommScope ทั้งหมดเลยเพราะว่าปัญหาของสายแลนเวลาลากอ่ะสุดท้ายอยู่ที่การเข้าหัวอันนี้มันสำคัญมากเลยใช่ครับ
ค่ะ ก็รวมไปถึงเครื่องมือด้วย
ครับใช่แล้ว
ค่ะ ที่ต้องที่ต้องเข้าให้ตรง
ใช่ครับ
ค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วค่ะ ขออนุญาตไปเยี่ยมชมตู้
ครับ
rack กันหน่อยดีกว่า
อ่าได้ครับไปตรงนี้ได้เลย
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสำหรับชุดโซลาร์เซลล์คือบ้านผมก็จะมีโซลาร์เซลล์ด้วยผมวางระบบพวกเนี้ยไว้ครบทั้งหมดเลยครับทั้ง
นอกเรื่อง อืม
ระบบไฟสามเฟสระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ rack ที่พูดถึงก็คือระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้าน
ค่ะ
ใช่ครับก็ถ้าสมมติมาดูอันเนี้ยผมก็จะมีตัวจัดตู้ rack เนาะที่เป็นของ CommScope แล้วก็ตัวไฟเบอร์ออปติก
fiber optic
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแผ่น
ค่ะ
panel ตัวสายต่างๆผมก็จะใช้แล้วก็ถ้าดูพวกหัวสายแลนอันนี้ก็คือตัว CommScope ทั้งหมดเลย
อืม เห็นมันมีไฟกระพริบแล้วอะค่ะ อันนี้คือเริ่ม run ใช้งานออฟฟิศไปด้วยบ้างแล้วใช่ไหมคะ
อ่าจริงๆอันเนี้ยผม run ระบบมาประมาณสามวันแล้วก็คือผมจะมีตู้ rack อย่างเงี้ยจริงๆก็สองตู้
ค่ะ
ตู้หนึ่งชุดใหญ่อยู่ที่บ้านแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะอยู่ที่ทางฝั่งออฟฟิศซึ่งตรงเนี้ยผมก็จะมีระบบที่ลิงก์กันแล้วผมก็จะแยกวง LAN network ไว้เพื่อที่จะให้แบบอ่าฝั่งออฟฟิศไม่สามารถเข้ามายุ่งกล้องวงจรปิดได้ฝั่งอ่าสำหรับผมที่ผมสามารถ manage ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพื่อที่ป้องกันพนักงานเข้ามาแอบเจาะระบบดูกล้องวงจรปิดอะไรพวกเนี้ยซึ่งวิธีการลิงก์อ่ะผมก็ไม่ได้ใช้สายแลนผมต้องการลดปัญหาลงก็เลยจะใช้ตัวสายไฟเบอร์ออปติกลิงก์จากทางฝั่งบ้านไปทางฝั่งออฟฟิศใช่ครับก็เนี่ยใช้พวกอุปกรณ์ของ
ค่ะ ทั้งหมด
CommScope หมดเลย
ค่ะ
ครับผม
ก็หลังจากที่ทดลองใช้มา มันติดขัดอะไรไหมคะ มี loss มีบางเส้นหรือว่า
ไม่เจอปัญหานะครับอันนี้ก็คือใช้มาสามวันแล้วแล้วก็ออฟฟิศผมค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงใช้
ไม่เจอปัญหา
Data ดึงตลอดเวลาเน็ตสองกิกก็ใช้ไม่พอมีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอดีกว่าก็ดึงตลอดเวลาก็ไม่มีหลุดไม่มี
ตลอดเวลา
loss เลยครับ
อื
ใช่
ดีค่ะดี งั้นเดี๋ยวเราออกไปคุยกันต่อข้างในนะคะเริ่มร้อนแล้ว
ได้ครับข้างในร้อนแล้ว <laughs> ไปครับ
ก็ดูห้องใหญ่กันไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนพมากจริงๆค่ะ
ครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แบรนด์ CommScope นะคะ นอกจากเป็น global brand แล้วเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าซื้อกันได้ที่ไหน
อืม
ซื้อกันที่ CSS เลยค่ะ CSS เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สินค้าจาก CommScope ทุก solution เลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Patch Cord Cat ไฟว์ Cat หก Cat หก เอ นะคะ รวมไปถึง Fiber Single Mode แล้วก็ Multi Mode บอกเลยว่าสต็อกแน่นมากๆสำหรับท่านใดที่อยากสั่งซื้อนะคะ
จริง
เดี๋ยวเอฟจะทิ้งลิงก์ คิว อาร์ Code ไว้ให้ติดตามได้เลยค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณคุณนพมากเลยนะคะที่
ได้ครับยินดีครับยินดี
อุตส่าห์เปิดรังโจรให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชม เดี๋ยวอี
ครับ
พี หน้าเอฟจะพาไปที่ไหนนะคะ รอติดตามชมกัน วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ